สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับพาพี่น้องมาขุดมันนะครับผม มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเอ่อมันที่เป็นโรคใบหงิกนะครับผม เป็นมันสายพันธุ์เอ่อ อีเหลืองน้อยนะครับผมนะครับ ว่า เอ่อมันที่เป็นโรคใบหงิกนะครับ สิเป็นหัวบ่นะครับพี่น้องนะครับ ที่พ่อลูกสองมากู้มื้อนี้นะครับผม เอ่อเพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ เอ่อที่มันกำลังเป็นโรคนะครับ อ่าส่วนมากสิเป็นนะครับ ซี เอ็ม อาร์ นะครับผม เกษตรนี่บ่เท่าใดนะครับผมอีเหลืองก็บ่เท่าใดนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งนะครับว่าอีเหลืองนะครับ เอ่อเป็น โรคใบหงิกนะครับผมสิเป็นหัวบ่นะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับผมสำหรับมันพี่น้องที่กำลังสิเป็นนะครับผม สิตัดสินใจถอนออกบ่หรือ หรือสิเก็บไว้ก็ มาเบิ่งคลิปนี้กันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับผม นี่นะครับพี่น้องนะครับผมเป็นมัน นี่นะครับที่เป็นโรคนะครับผม เป็นโรคใบหงิกนะครับพี่น้องนี่ครับนี่เป็นหัวเลยนะครับหัวของมันที่เป็นโรคใบหงิกนะครับผมพี่น้อง อ่าพอลูกสองไถไปแล้วก็ ลงมาเบิ่งนะครับ น่าสิเป็นแต่ช่วงเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ เป็นแทบทุกต้นนะครับผม นี่นะครับหัวนะครับพอลูกสองพาเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม หัวก็ค่อนข้างดีนะครับผม บ่ส่งผลต่ออ่าหัวปานใดนะครับใบก็หยิกๆนะครับผมด่างๆนะครับผม นี่นะครับคือพี่น้องเห็นนี่นะครับผม นะครับ มันแปลงนี้นะครับเพิ่นสิปลูก มีอีเหลืองน้อยนะครับผมแล้วก็เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์แล้วก็ ซี เอ็ม อาร์ นะครับในแปลงเดียวเลยนะครับผมเฮ็ดเป็นสามล็อกนะครับกับผสมกันเลยก็มีนะครับพี่น้อง โรคก็เลย เอ่อไปนะครับผม นำกันนะครับ นี่นะครับใบ ลักษณะใบแล้วก็เบิ่งหัวพร้อมนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นอยู่ก็ ถ้าบ่เดือดร้อนแปลงอื่นนะครับผมก็ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ เอ่อเพื่อที่ได้ค่าท่อนพันธุ์นะครับผมแล้วก็ค่าปุ๋ยคืนนะครับพี่น้อง นี่ครับคันหัวขนาดนี้ก็ ก็น่าจะได้คืนนะครับพี่น้องถึงค่ารถไถนำนะครับเพราะว่า เพราะว่าลงทุนไปหลายบาทนะครับผมนะครับ ก็พอได้ค่ารถไถนะครับผมนะครับค่าปุ๋ยนะครับ นี่ก็เป็น โรคคือกันเบิดเลยนะครับนี่แถวนี้แม่นหมดนะครับหัวดีพร้อมนะครับผม พอลูกสองก็งงนะครับผม ว่ามันเป็นโรคจั่งใดจั่งหัวดีนะครับพี่น้องนะครับ ก็น่าสิเป็นตะโดนแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นทั่วทุก ทั้งแปลงเลยนะครับผม นะครับ ในสามสายพันธุ์นี้สิมีนะครับ อีเหลืองน้อย อ่า แล้วก็ ซีเอ็มอาร์นะครับ ซีเอ็มอาร์เป็นทุกต้นนะครับ แล้วก็มาเหลืองน้อยเป็นแน่บ่เป็นแน่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็เกษตรศาสตร์นี่แทบสิบ่ค่อยเห็นเลยนะครับ ก็เป็นอยู่นิดหน่อยนี่ <laughs> หัวนี่ดึงบ่ขึ้นนะครับ เงานี่ใหญ่คักนะครับผม ทั้งแก่นนะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับพ่อลูกสองพาเบิ่งนะครับผม ในส่วนที่ เป็นหัวนะครับ เป็นหัวดีนะครับ เป็นหัวดีเบิดนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ใบยิกๆนี่นะครับ เป็นหัวดีนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองสิพาพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ เกษตรศาสตร์นะครับผม ก็มีเหลืองน้อยแกมนิดๆนะครับ ช่วงล่างๆพุ่นสิเป็น ซี เอ็ม อาร์ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ซี เอ็ม อาร์ กันเลยนะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้ที่พามาเบิ่งนะครับ พันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ นะครับ ที่เป็น โรคใบหยิกใบด่างนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง เป็นไปเบิดแปลงเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิพาเบิ่งหัวไปนำนะครับว่า เป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง นี่นะครับหัว นี่ก็เป็นนะครับผม เป็นเบิดนะครับ ใบหยิกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นตัดลำถิ่มนะครับผม เอาไปเป็นพันธุ์บ่ได้นะครับผม ถ้าเอาไป ก็คือเป็นคือเก่านะครับผม เกิดขึ้นมาก็หยิกเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหัวนะครับผม นี่นะครับ หัวกับ พอสมควรอยู่นะครับผมก็พอ ได้ขายนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับพันธุ์อีเหลืองน้อยที่พ่อลูกสองพาเบิ่งแล้วนะก็เป็นคือกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นหัวคือกันนะครับผม พอเก็บไว้ได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ เอ่อให้มันที่เป็นโรคแล้วก็ พิจารณานะครับผม ว่าสิเก็บไว้หรือสิทำลายถิ่มนะครับ หัวดีดีนะครับพี่น้อง ถึงสิเป็นโรคเป็นหมดนะครับพี่น้องหงิกหมดเลยนะครับ พ่อลูกสองพาเบิ่งนะครับ นี่นะครับลักษณะหัวที่มันที่เป็นโรคที่เป็นหัวอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้เน่านะครับ นี่นะครับ เป็นหัวยาวๆนะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าดีนะครับผม พอเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ บ่ดีพอสมควรแต่ว่าก็ ลางเหง้าก็ดีนะครับพี่น้องนะครับ ลางเหง้าก็ดีลางเหง้าก็ บ่ดีนะครับ ก็มันเป็นโรคนะครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าก็หัวดีนะครับผม พ่อลูกสองก็ถือว่าผ่านนะครับ ตามที่พ่อลูกสองเบิ่งนะครับก็บ่เสียหาย หลายปานใดนะครับ มันอยู่นี่ก็ประมาณสิบเดือนนะครับพี่น้อง มันที่ที่เป็นโรคอยู่นี่นะครับ ที่มาขุดนะครับ ก็สิประมาณสิบเดือนนะครับ นี่ครับลักษณะหัว ทางนั้นก็เป็นเกษตรศาสตร์นะครับ เป็นคือกันนะครับ แต่ว่าเป็นบ่หลายคือ ซี เอ็ม อาร์ นะครับ เป็นคือกันหมดนะครับพี่น้อง แพร่กระจายกันไปเบิดนะครับ แต่ว่าหัวก็ ยังถือว่าดีนะครับ ถือว่าพอได้เก็บเกี่ยวนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพวกสองพาไปเบิ่งนะครับ ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ดึงขึ้นไว้นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็กำลังกินข้าวนะครับ พ่อลูกสองก็ใช้เวลาว่างมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ใบหงิกใบด่างนะครับ นี่นะครับกองหัวมันนะครับ ก็หลายกองเลยนะครับ ครับคลิปนี้พ่อลูกสองกับพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งนะครับ มันที่เป็นโรคใบหงิกนะครับผม เอ่อให้พี่น้องพิจารณานะครับว่าเป็นตาจ่งไว้หรือทำลายถิ่มนะครับ ถ้าปลูกใหม่ได้ก็คือทำลายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกใหม่บ่ได้ก็ควรที่จ่งไว้อยู่นะครับผม พอได้ค่านะครับ ปุ๋ยคืนนะครับผม ก็บ่ถือว่าหัว เอ่อขี้ร้ายนะครับผมก็ถือว่าขาย ก็ได้เงินอยู่นะครับผมหัวรุ่นนี้นะครับผม นะครับส่วนพันธุ์เอ่อ เอ่ออีเหลืองน้อยนะครับที่ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เป็นหัวคือกันนะครับผม ก็เป็นหัวสู้โรคได้อยู่นะครับสำหรับพันธุ์นี้ก็สู้ได้คือกันนะครับ ก็พอมีผลผลิตนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ เอ่อพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หัวมันที่เป็นโรคนะครับผม นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ หัวใช้ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับผมไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ